สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมอยู่บ้านเปาะครับ มื้อนี้มาเห็นเพิ่นสร้างรถไถนาเดินตามนะครับ คุณผู้ชมครับ รถไถนาเดินตาม แต่ว่าบ่ได้เดินตามครับ เฮ็ดให้มันนั่งขับได้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ อยู่ที่บ้านเปาะ อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ นี่ละบ้านนี่แหละครับ เพิ่นเฮ็ดครับคุณผู้ชมครับ เฮือนนี่แหละเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดเอามาจอดไว้ ตอนแรกว่าสิให้เพิ่นนี่ขับให้เบิ่งครับ เพิ่นขับเล่นอยู่รอบบ้านอยู่แล้วเพิ่นว่า แต่ว่าตอนนี้เจ้าของบ้านเพิ่นก็บ่อยู่ครับคุณผู้ชมครับ จักลาวไปไส เดี๋ยวถ้าว่างๆ ถ้าลาวมาเนี่ยผมสิให้ลาวขับให้เบิ่งนะครับเด้อ ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้าอยู่ว่าลาวขับเล่นโชว์อยู่รอบบ้านอยู่ว่าซั่น แต่ว่าผมมานี่ก็ ผมก็บ่เห็นลาวแล้วครับนี่ คุณผู้ชมครับ ผมบ่เห็นลาว เดี๋ยวถ้าเอาโอกาสว่างๆ นะครับ ผมสิให้เพิ่นขับให้เบิ่งนะครับ คุณผู้ชมครับ นั่งแบบดัดแปลงนะครับ รถไถนาเดินตามนะครับ เครื่องรถไถนาเดินตามเอามาใส่แล้วก็เฮ็ดเบาะนะครับ ขึ้นมานั่งคือรถไถนาจริงครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ คือไถนาได้จริงนะครับ แล้วก็เก้าอี้นั่งเลยครับคุณผู้ชม โดยที่เฮาบ่ต้องย่างตามนี่ครับ มันก็สิมีฟาง เฟืองท้ายใส่ไถได้นะครับ หม่องนี้ครับ แล้วก็นั่งขับเลยครับ นี่ครับ เก้าอี้ครับ นั่งขับ ใส่พวงมาลัยรถพร้อมครับ นี่ครับ ใส่พวงมาลัยรถ พวงมาลัยรถยนต์แท้เลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีเครื่อง มีอุปกรณ์ต่างๆ มีเหยียบเบรก เหยียบคลัตช์ อิหยังคือกันครับ เดินหน้าถอยหลังได้ครับคุณผู้ชมครับ แม่ เยี่ยมเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ นะครับ ผมสิให้เพิ่นขับโชว์นี่แหละครับ ขับโชว์ในรอบๆ นี่นะครับ ในหมู่บ้านนี่แหละให้เบิ่งกัน ตอนนี้ก็เบิ่งที่เพิ่นจอดไว้อยู่ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวถ้าผมว่างๆ ผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ การรีวิวนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ